ตอนนี้ทหาร ที่ปกติเวลาพอหลังการสู้รบนะเวลานั้นช่วงนั้นมาใช่ไหมก็คือทุกคนก็ต้องประจำฐานแต่ปรากฏว่าฐานเนี่ยเริ่มว่างก็คือปล่อยฝั่งเขมรฐานที่อยู่ติดกับเราอ่ะปรากฏว่าอยู่ดีเขาก็ถอยไปเอง
ฝั่งนู้นนะ อืม
ไม่ใช่ฐาน2ฐานนะเป็น10ฐานในคือกระจายในแต่ละพื้นที่อ่ะอันนี้มันก็สะท้อนเหมือนกันว่าหนึ่งคือเขาอ่ะก็ดูเรื่องของความไม่ปลอดภัยใช่ไหมเขาก็รู้ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยที่จำได้ไหมที่แม่ทัพภาค2ก็ประกาศว่าถ้ามีอะไรหรือว่าเรายิงนะ
ครับ เข้ามายิงได้เลยไฟเขียว
ถ้าขยับ ยิงได้เลยแล้วพวกที่ผ่านมาเรามียิงแล้วด้วยยิงขู่ยิงก็คือมีโดนอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะเป็นการเขาก็คงแจ้งเตือนต่อๆกันว่าเฮ้ยทหารไทยเอาจริงอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอันที่สองคือทหารชายแดนเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นทหารบ้านหรือว่าทหารพื้นที่เนี่ยเขาก็ยังมีความระทมใจกับการที่ผู้นำเขาอ่ะไม่สนใจตั้งแต่เรื่องศพและที่ถูกทิ้งใช่ไหมอันที่สองคือการดูแลสวัสดิการเงินเดือนอะไรก็ไม่ได้ยิ่งช่วงการสู้รบเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นได้ว่า คือมันมีผลต่อจิตใจมาก